วันนี้นะครับถ้าเราไม่ได้นะ <laughs> เราก็เก็บสโนกลับบ้านนะครับนะเดี๋ยวเรามาวัดฝีมือกันก่อนนะครับ ว่าจะได้ปลานิลหรือเปล่า ถ้าไม่ได้นะครับ แนะนำนะโอ้โหแน่นอนที่สุดเลยครับ นะเก็บสโนไปทอดกินนะครับ
ถ้าคุยเรื่องเครื่องอะไม่ค่อยคล่อง แต่ถ้าคุยเรื่องหีอะจานว่าไง
เลียทั้งคืน
มาแล้วนะแต้มที่2นิ้ว1กับนิ้ว2ไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวจะว่าผมถ่ายคลิปซ้ำนะตัวปลาก็ไม่เหมือนกันนะ ไม่ได้สับขาหลอกนะ มาแล้วครับ 16 นาฬิกาตรงนะยามเย็นนะ ไซโลหน่อยๆ หวังว่าคงจะเป็นแต้มสุดท้ายของวันอาทิตย์ เงี้ยว
สนับสนุนโดยดวงเบ็ดบอยเบรคท้าย Fishing ต้องการใช้ด่วนโทร 0864952079 น้าบอยครับ
ก็รถกระบะจอดด้านบนนะครับ ขนของใส่เรือนะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ครับเดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นนะครับอู้ลมแดงแล้วนะข้างหน้าเลย ไปเดี๋ยวเราพายเรือกันไปเลยดีกว่า ระยะพายเรือก็ประมาณสักกิโลหนึ่งนะ ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับจุดหมายปลายทางเราอยู่ข้างหน้านะ ก็พายแบบชมนกชมไม้ไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องรีบครับ คนที่จะมาเขาไม่กล้ามาครับเพราะ ของเยอะนอกจากมอเตอร์ไซค์มานะ ไปเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยว ไปว่ากันใหม่ครับ
ตีอยู่ตีถิ่มไปไกลงู
มาดิ พร้อมแล้วเนี่ยโอ้โหลีลาอีกแล้ว เขี่ยเป็นไก่เลยเฮ้ย
ใส่หัวอาหารไก่ปะ
ฮะ
ใส่หัวอาหารไก่ปะ
วันนี้นะครับถ้าเราไม่ได้นะ <laughs> เราก็เก็บสโนกลับบ้านนะครับนะเดี๋ยวเรามาวัดฝีมือกันก่อนนะครับว่าจะได้ปลานิลหรือเปล่า ถ้าไม่ได้นะครับแนะนำนะโอ้โหแน่นอนที่สุดเลยครับ นะเก็บสโนไปทอดกินนะครับ นี่นะใช้ขนมปังก่อน ใส่ไปเลย ขนมปัง แล้วตามด้วยเหยื่อ เหยื่อตัวนี้นะครับที่จะเป็นชุด4 โลครึ่ง300 บาทนะ กำมือเดียวพอเหยื่อ ลำยังไม่ใส่นะ ก็ใส่แค่นี้แหละ ตัวที่สอง นี่นะ ผลทางวิทยาศาสตร์บอกว่า เร่งกินนะนี่นะมันจะมีช้อนมาให้ แบบนี้นะ ใส่ช้อนเดียวนะครับ นี่นะ นี่ ใส่ช้อนเดียว แล้วก็ เก็บไว้ ตัวนี้หอมนะตัวนี้จะใส่2 ช้อน แกะยากอะ เจาะไปเลย โอ้ ก็ไม่รู้นะของใหม่นะ ใส่ไปเลย2 ช้อน จึ๊ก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  จึ๊ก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  แล้วตัวที่3แกะพร้อมกันเลย สติ๊กเกอร์ยังไม่ได้แกะ เปิดมาดูเลย โอ้ ใส่ช้อนเดียว สีออกฟ้าๆวะ มา แล้วก็เก็บไว้ ไม่มีอะไรนะมีเท่านี้แหละ สีสันหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเขาแล้ว ผสมน้ำตีเลย วันนี้นะครับถ้าเราไม่ได้นะ <laughs> เราก็เก็บสโหนกลับบ้านนะครับนะเดี๋ยวเรามาวัดฝีมือกันก่อนนะครับ ว่าจะได้ปลานิลหรือเปล่า ถ้าไม่ได้นะครับ แนะนำนะโอ้โหแน่นอนที่สุดเลยครับ นะเก็บสโหนไปทอดกินนะครับ
มาครับสองตัวติดๆครับนะบอย
อุ้ยช็อตสวยมากช็อตสวยมาก
เป็นพระเอกเป็นของเอกข้างหน้าครับวันนี้ ไม่ต้องตักแล้วมั้งงัดขนาดนั้น
โอ้ขอบคุณครับ
เสี่ยวแกอยู่เมื่อกี้ปลาตะเพียนกดปลาตะเพียนกด มันกินเบาเหรอวันนี้ กินเบาไหม
ก็ ผมก็บอกไม่ถูกนะ
ดูนะครับเม็ดร้อยนะครับนะบอย
เม็ดร้อยอีโอ้ยโฆษณาของแท้ก็เม็ดร้อย
ใสก็กำลังสวยๆครับนะ
แต่ของผมเป็นตะเพียนนะดิ ของผมเป็นตะเพียนนะดิของผมเป็นตะเพียนนะดิ ของผมเป็นตะเพียนนะดิ
ได้ไหม โดนไหมนะ
ก็ผมเป็นตะเพียนนะดิ เฮ้ยเป็นตะเพีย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 น
ดูตะเพียนครับนะ
ตะเพียนตะเพียนตะเพียน
เปิดกล้องยัง
เปิดแล้วครับ
ไม่ถ่ายนะ
เอาแล้วแต่ถ่ายก็ได้ไม่เกี่ยวอันนี้ผมเอาไปลงคลิป ว่าแต่ใครจะซ้อนปลาล่ะ
มาครับตัวติดครับนะบอย
เอาอุ้ยช็อตสวยมากช็อตสวยมาก
พระเอกเป็นของเอกข้างหน้าครับวันนี้ ไม่ต้องตักแล้วมั้งงัดขนาดนั้น้
โอ โอ้ขอบคุณครับ
เสี่ยวแกอยู่เมื่อกี้ปลาตะเพียนกดปลาตะเพียนกด
โอเคแต้มที่สอง
มันกินเบาเหรอวันนี้
ฮะ
กินเบาไหม
ก็ ผมก็บอกไม่ถูกนะ
ดูนะครับเม็ดร้อยนะครับนะบอย
สายหวานด้วย เม็ดร้อยนี่โอ้ยโฆษณาของแท้ก็เม็ดร้อย
สายก็กำลังสวยๆครับนะ
มาแล้วครับวันอาทิตย์ ตัวที่หนึ่ง มา สับไปคันกระเด้งเลย จวด ขอบคุณครับโอ้ย นี่แหละ สมคำล่ำลือใหม่เนี่ย <laughs> มาแล้วครับ ดูกันซะหน่อยโอ้หลุดซะแล้ว เราจะให้ดูซะหน่อยไม่ทันแล้ว มาแล้วนะแต้มที่สอง นิ้วหนึ่งกับนิ้วสองไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวจะว่าผมถ่ายคลิปซ้ำนะตัวปลาก็ไม่เหมือนกันนะ ไม่ได้สับขาหลอกนะ กินตอนเผลอเหรอ กินตอนเผลอไอ้ตึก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 สับเลยแล้วไม่รอแล้ว ขึ้นลอย เอาจะเอาให้มันลอยน้ำมันจะได้ไม่โดนสาย มันจะได้ขัดปลาเข้าร่องง่าย เปียกนะ เอาแช่น้ำแช่น้ำแช่น้ำไว้ ลากเข้ามาจวดเรียบร้อยครับ มาอีกแล้วแต้มที่สอง ฮะ โอ้ยเริ่มทำการแล้วดิ
ถ้าคุยเรื่องเครื่องอะไม่ค่อยคล่อง แต่ถ้าคุยเรื่องหีอะจานว่าไง
เลียทั้งคืน
ไม่ทันแล้วอาหารกลางวัน ปรุงเสร็จแล้วเหลือแต่กินอย่างเดียว กินเลยดีกว่า ก็ อาหารมื้อนี้นะครับก็ขอบคุณ น้องบีนะ หมดฤทธิ์กาแฟแล้ว ตอนนี้ก็เที่ยงวันแล้วนะก็ทำแต้มไปได้ 5-6 ตัวคลิปที่ก่อน ขึ้นก่อนหน้านี้นะครับนะก็เดี๋ยวมารับประทานอาหารกันก่อนเลยดีกว่า มีน้ำแข็งมีน้ำแก้วด้วย บรรยากาศเวลานี้ นี่ครับของวันอาทิตย์นะ ป่ะไม่มีอะไรรับประทานดีกว่าโอ้ยก้มต่อหน้าเลยเนาะ
ผม
ก้มต่อหน้าเลยบอกล้างมือก่อน สายขึ้นก้มไปเลย
บอกว่าไม่ไหวแล้ว
โอ้โหสล้างมือก่อน รอสักครู่เดี๋ยวใส่เหยื่อให้ รีบจังเลยเราเนี่ยใจร้อนนะ
ข้างหลังไม่เอาอ่ะ
ฮะ เขาเพิ่งเก็บตะข่ายกันไปดิ
นั่งขุดอยู่นั่นนะปลานิลเล็กอ่ะ
ฮะ
ปลานิล
เออ
นี่
โอ้โห
ปล่อยให้มันโตเนาะ
คาบเม็ดบี้เลย
เป็นใจ เย็นนี้นะครับ
ฮะ แต่ต้องโหลดแอปมาเหมือนเพชรแล้วมั้งเอาไว้ดู ถามจนกระทั่งนะบอกสแคปไอ้นั้นมาให้เลยแอปมาให้เลย
นะ
<laughs> ดูให้หน่อย จะโดนฝนไหมผมอยู่ตรงนี้
ไอ้ พายุนะ
เมื่อคืนไงเหมือนเมื่อคืน เลยว่ามันมีจะโดนหน่อยนึงเขาว่าจะโดนหน่อยจริงๆ
แล้วเรือใหญ่เพื่อนนะเพชรอะ
จอดอยู่พัทยา เลยบอกว่าเพชรสกิดหน่อยนะไปตกเล่นน่ะ ผมจะไปเที่ยวด้วย แวะมารับผมด้วยแล้วกัน <laughs> ก็ทางผ่านเนาะไปพัทยาเนาะมันก็ต้องผ่านบ่อวิน แต่เขาจะขึ้นไอ้ มอเตอร์เวย์ตั้งแต่ตรงนู้นเลยบ้านบึงเลย
ทำไมแกไปอย่างนั้นอ่ะ
ก็ไม่รู้เราแล้ว ก็เรามาจากทางนู้นเราก็ ขึ้นมอเตอร์เวย์ไปเลย คือบนอ เฮ้ยหลุดมา2ตัวแล้วนะเว้ย คนดูอยู่เยอะเร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วที่
เอาเลย
ยังไม่ก้มโอ้โห เนี่ยถ้าสับวืดไปแล้วเนี่ย
การกินก้ม
เฮ้ยมาแล้ว มาดิ มาดิ ขึ้น ขึ้น แหมไม่ขึ้น เฮ้ย ไม่ใช่ ตะเพียนทำไมมันโกงขนาดนั้นนะ อ๋อมันติดสองคัน โอ้เดี๋ยวเอาไปให้นะ เอาไปให้น้าน้อยดู <laughs> ตอนอยู่โอ้มันฉลับแล้วนะ
ไหนละเอ็น
บอกแล้วให้รอได้จริงๆอีกตัวหนึ่ง อ๋อมันคล้องเฉยๆ ครับอ่ะ ยกขึ้นอีกปลาไม่ขึ้นยกขึ้นอีกยกขึ้นอีก เดี๋ยวเบ็ดตัวที่สองมันไปคล้องกิ่งไม้ นั่นไง
ยากินแล้ว
นั่นไง มันจะไปคล้องกิ่งไม้ไอตัวที่สองอะขึ้นยังปลาขึ้นยัง
ตอนกินแล้วเฮีย
จับสายเลยจับสายเลย มันเดี๋ยวตัวที่สองมันไปคล้องกิ่งไม้ คือซ้อนแปลกๆเอาเอ้ย เอาปลานิลไว้บี ปลานิล ไทโบ้เปล่าไทโบ้เปล่า ไทโบ้ไทโบ้ไทโบ้ ปลานิลไทโบ้ไทโบ้ ปลานิลไทโบ้ไทโบ้ เดี๋ยว ควายหลายอันเยอะจังวะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ย โอ้โหเกือบไป กลิ่นเหมือนไม่ใช่ปลานิล <laughs> โอเคครับ
มันกินเหมือน
นะ โอ้ยปิดแมตช์ปิดแมตช์ ช็อตนี้ปิดแมตช์ ช็อตนี้ปิดแมตช์ มาแล้วครับ 16 นาฬิกาตรงนะยามเย็นนะ ใช้โลหน่อยๆ หวังว่าคงจะเป็นแต้มสุดท้ายของวันอาทิตย์ เงี้ยว